สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาเบิงเอ่อเพิ่นกวน
เบิ่งคน
เอ่อมะม่วง กวนมะม่วงนะคะเด้อกวนมะม่วง วิธีกวนมะม่วง แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้าเออ กวนมะม่วง กวน เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะนะคะ กวน กวนให้มันได้เอ่อกวนให้มันได้อันที่ประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้ นาน
นาน
จนมันข้น
อ๋อจนข้น นานจนข้นค่ะ นานจนข้น
มันไม่ข้นก็ใช้ไม่ได้
มันไม่ข้นก็ใช้ไม่ได้ ใช้เตาถ่านธรรมดาบ้านๆค่ะ
ผ่านเตาเตาฟืน
กวนอย่างนี้นะคะกวนไปเรื่อยๆกวนเสร็จแล้วก็
พักให้เย็นสักพัก
พักให้เย็นค่ะกวนเสร็จแล้วก็พักให้เย็นนะคะ
แล้วก็เทใส่ เทใส่ถาด
พักให้เย็นแล้วก็เทใส่ถาด
ตากแดด
ถาดต้องเป็นถาดเอ่อสเตนเลสอลูมิเนียมนะคะ อย่างดีล้างให้สะอาดแล้วก็เทใส่ถาดแล้วก็ตากแดด ผึ่งไว้จากจากแดด
สองถ้าถ้าแดดดีๆก็สองแดด
อ๋อ ถ้าแดดจัดแดดจ้าก็สองแดดนะคะ ถ้า แดดนั่นก็ แดดแรงก็สองแดดนะคะ แดดจ้าๆหน่อยสองแดดนะคะเด้อ
นี่นี่จับให้เขาดูนี่วิธีที่ทำเสร็จแล้ว
อันนี้ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวิตากแล้ว เป็นยังไง เออ เป็นเป็นจังไดนะคะ เป็นจังไดตากแล้วเป็นจังไดนะคะ เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเด้อ อันนี้เสร็จแล้ว กวนเสร็จแล้ว ตากแล้ว แห้งเก็บแพ็ค
พร้อม พร้อมกินได้เลย
พร้อมกินได้เลยแล้วก็ฝากให้
ทานได้เลย
ญาติพี่น้อง ฝากให้ลูก คนที่เรารัก เป็นของกินเล่น
อ่า
หวาน พอดีพอดีไม่หวานมากค่ะ
ทำกินในครอบครัวค่ะ
เพราะเพราะว่า เรา บ่ทำหวานมาก หวานพอดีพอดีค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย เอ่อ ชิมแล้วอร่อยค่ะ อร่อย นี่นะคะ วิธีกวนก็เป็นแบบนี้ กวนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด้อ เป็นแบบนี้ค่ะ
สวยไหมตัวเอง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ กวนแบบ กวนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยบ่ค่ะ สวยบ่ค่ะ สวยนะคะ อันนี้ อันนี้เพิ่นก็จะกวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆ
คนจนกว่าจะข้น
กวนให้มันข้น ให้มันข้น ให้มันเหนียว ให้มันเข้ากันน่ะ เข้าที่เข้าทางพุ่นน่ะค่ะ ต้องใช้เวลาอีกนาน แต่พอใส่ไม้จังซี่มันก็กระเด็นนะคะ ไม้ เอ่อ
มันร้อนกระเด็นถูกแขน
มันร้อนมันจะกระเด็นใส่มือ มันจะกระเด็นใส่ มันจะฟงใส่นะคะ นั่นล่ะ เราก็ต้องกวนให้ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็เข้าไปเทใส่ถาดตากแดดค่ะ <laughs> มื้อนี้อากาศก็ บ่เป็นใจปานใดคือคล้ายๆครึมๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เจอคลิปใหม่ เจอกันคลิปใหม่นะคะ